สวัสดีครับพบกับผมภานุพลโสมูลนะครับวันนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของพระพุทธศาสนาชั้นม สาม นะครับหน่วยที่ห้าครับพระพุทธสาวกพุทธสาวิกาชาดกและก็พุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ ก่อนอื่นเลยขอถามหน่อยครับนักเรียนครับอยากประสบผลสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะครับทำได้โดยวิธีใดครับ เออนึกในใจก็ที่ทำอยู่เนี่ยครับอาจารย์เนี่ยหนูตั้งใจเรียนเนี่ยอยากประสบผลสำเร็จในชีวิตอ่า โอ้ก็ได้หลายอย่างครับอาจารย์อ่ามีอะไรอีกไหมฮะ ขยันอดทนมั่นคงแข็งแรงอธิบายอย่างนี้ครับเคยได้ยินคำกล่าวคำหนึ่งไหมครับคำว่าหนทางสำเร็จที่เร็วที่สุดคือการก๊อปปี้ครับ เออเนาะคิดถึงภาพตอนเราทำการบ้านไม่ทันแล้วก็โหไม่มีทางไหนแล้วก็คือต้องลอกเพื่อนแล้วล่ะใช่ไหมอันนี้ไม่ดีนะพูดให้ฟังเฉยๆแต่ต้องยอมรับว่าการลอกเพื่อนคือการทำการบ้านที่เสร็จเร็วที่สุดแล้วใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับถ้าคุณอยากประสบผลสำเร็จในชีวิตโดยที่ไม่ต้องใช้เวลานานมากวิธีการที่จะแนะนำก็คือการศึกษาจากประสบการณ์ของคนอื่นครับอ่าฉะนั้นเนี่ยเวลาเธอเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมคุณครูเขาสอนอะไรเนี่ยก็เกิดจากประสบการณ์ของคุณครูด้วยจริงไหมครับหรือบางครั้งเราก็อาจไปอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับวิธีคิดของคนอื่นนะครับดังนั้นก็ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับล่นระยะเวลาของมันลงมาได้นะครับคำถามต่อมาครับ พระพุทธศาสนาเกิดประโยชน์ในชีวิตรู้ได้ยังไงครับ เออรู้ได้ยังไงว่าเกิดประโยชน์กับชีวิตเรา ก็บอกเอาทำแล้วมีความสุข ทำแล้ว ชื่นใจเวลาทุกครั้งที่ผมทำบุญแล้วผมรู้สึกปลอดโปร่งมากเลยมีไหมฮะเออคำตอบคือไม่ต้องซีเรียสครับมันเคยมีคนที่ ศึกษาพระพุทธศาสนามาปฏิบัติมาแล้วแล้วประสบความสำเร็จแล้วคนพวกนั้นเราเรียกว่าพุทธสาวกและพุทธสาวิกาครับฉะนั้นเราอยากรู้ว่าเกิดประโยชน์กับชีวิตไหมในแง่ใดบ้าง อย่างรวดเร็วนะฮะไม่ต้องลองทำเองหรอกครับไปลองศึกษาจากประวัติของบุคคลเหล่านี้ก็ได้เนาะพุทธสาวกสาวิกานั่นเองนะครับอ่ะเริ่มเลยพุทธสาวกคือใครพุทธสาวกนะครับคือสาวกของพระพุทธเจ้าครับแปลตามตัวเนาะซึ่งเป็นเพศชายครับได้แก่ภิกษุแล้วก็อุบาสกอ่าซึ่งเป็นเพศชายนะครับ พุทธสาวิกาคือผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้านะครับเป็นเพศหญิงนะครับก็คือผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานะและเป็นเพศหญิงได้แก่ภิกษุณีและอุบาสิกานั่นเองนะครับอันนั้นแยกกันเนาะผู้หญิงเติมสระอานะครับผู้ชายไม่เป็นไรนะครับเติมอีกับอาเนาะเออผู้ชายก็สาวกปกตินะครับอ่ะโอเค วันนี้บุคคลแรกนะครับที่เราจะมาศึกษานะครับอ่าเราเริ่มจากคำถามนี้ก่อนเลย นักเรียนครับเรียนหนังสือเก่งมากเลยได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยครูอยากทราบว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จในชีวิตคือสิ่งใดฮะอ่าแน่นอนหนึ่งความรู้ความรู้ที่มีต้องดีก่อนใช่ไหมครับเพื่อจะไปทำอะไรดีๆมาแล้วสร้างมูลค่าใช่ไหมครับแต่เรื่องที่สองนะครับความรู้บางครั้งเนี่ยเคยได้ยินไหมครับความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะอะไรครับขาดอะไรครับขาดประสบการณ์นั่นเองฉะนั้นเนี่ยอยากประสบความสำเร็จความรู้อย่างเดียวไม่ตอบโจทย์ครับต้องมีประสบการณ์การทำงานด้วยต้องเคยลองผิดลองถูกมาใช่ไหมฮะดังนั้นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ความรู้นะครับต้องยอมรับเลยความรู้เนี่ยหนังสือวางอยู่เป็นตั้งสิบเล่มอ่านทันกันครับไม่เป็นไรอ่านจบสิบเล่มก็รู้เท่ากันแหละแต่ประสบการณ์มันหาซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นบุคคลคนนี้นะครับพระองค์นี้นะครับในสมัยพุทธกาลนะครับก็คือพระอัญญาโกฏัญญะครับพระอัญญาโกฏัญญะเนี่ยนะครับเป็นเอตทัคคะนะครับก็คือผู้เป็นเลิศด้านผู้มีรัตตัญญูนะครับหรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์มากนะครับอ่ะเราเราเราลองมาดูประวัติท่านนิดหนึ่งนะหนึ่งนะครับก่อนเดิมท่านไม่ได้เป็นพระอัญญาโกฏัญญะนะครับท่านเป็นโกฏัญญะพราหมณ์นะครับเกิดในลูกหลานสกุลของพราหมณ์นะครับมีการศึกษาร่ำเรียนตามวิถีพราหมณ์นะครับหลังจากนั้นชีวิตก็เปลี่ยนผันครับไปเจอกับเด็กทารกคนหนึ่งนะครับก็ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนาะก็ไปทำนายพุทธลักษณะแล้วบอกเลยว่าครับว่าเด็กคนนี้ จะเป็นเด็กที่ออกบวชและกลายเป็นศาสดาเอกของโลกนะครับหลังจากนั้นพอเด็กคนนี้ออกบวชนะครับก็ตามไปดูแลเอาใจใส่นะครับดูแล เป็นลูกศิษย์นั่นเองนะครับที่เรียกว่าปัญจวัคคีย์นะครับเป็นหัวหน้าปัญจวัคคีย์นะครับสุดท้ายก็เป็นคนนี้อีกเหมือนกันนะครับที่ได้ฟังธรรมกับเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งตอนนั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่ดวงตาเห็นธรรมคนแรกก็กลายเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนานะครับก็คือพระอัญญาโกฏัญญะนั่นเองนะครับธรรมที่ได้ฟังก็คือธรรมจักกัปปวัตนสูตรนะครับอ่าอยู่ในวันสำคัญอะไรอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะเออลองคิดดูนะครับอันนั้นเราสังเกตว่าพระอัญญาโกฏัญญะเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นพราหมณ์นะครับที่มีความรู้นะครับแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรคนที่มองการไกลนะเห็นแล้วแน่ๆว่าเด็กคนนี้เจ้าชายสิทธัตถะคนนี้แหละที่จะเป็นศาสดาที่พาท่านเนี่ยพ้นทุกข์ได้ก็ติดตามนะครับแล้วก็ได้รับฟังธรรมจนสุดท้ายก็เป็นพระรูปแรกในพระพุทธศาสนานะครับดังนั้นการเป็นรูปแรกหมายความว่าคนอื่นที่มาตามหลังเป็นรุ่นน้องท่านหมดจริงไหมนะครับดังนั้นท่านจึงได้รับความยกย่องว่าเป็นรัตตัญญูครับคือผู้รู้ราตรีนานผู้รู้ราตรีนานคือเป็นผู้มากประสบการณ์นั่นเองนะครับดูดีๆนะประสบการณ์ของท่านเนี่ยเกิดจากวรรณพราหมณ์นะซึ่งมีความรู้อยู่แล้วล่ะในสมัยพุทธกาลนะพราหมณ์นี่คือชนชั้นที่มีความรู้เยอะสุดแล้วและได้เป็นพระสงฆ์รูปแรกด้วยนะครับแสดงว่าก็ได้ฟังธรรมมาอย่างเยอะมากเลยใช่ไหมครับรวมกับอายุที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับก็เป็นผู้มีประสบการณ์นั่นเองนะครับอ่าแล้วลองมาดูคุณธรรมถ้าเกิดเราบอกว่าประสบการณ์คือเรื่องสำคัญการศึกษาประวัติคนอื่นเนี่ยคือทำให้เราเนี่ยสำเร็จได้ง่ายขึ้นแล้วธรรมะของพระโกฏัญญะมีอะไรที่เราควรจะมาดูบ้างนะครับหนึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์มากครับแสวงหาประสบการณ์นะครับ อ่าอันนี้ชัดเจนนะครับจากการศึกษาเล่าเรียนนะครับจากการฝึกปฏิบัติสองมีความสันโดษก็คือความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีนะครับอันนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจนะครับสามมีปัญญาแก่กล้าหลังจากที่มีประสบการณ์มากประสบการณ์ย่อมมาคู่กับปัญญาใช่ไหมครับอันนั้นการมีปัญญามากก็แก้ปัญหาได้ดีกว่าคนอื่นๆนะครับบวกกับประสบการณ์ที่มากกว่าด้วยนั่นเองนะครับเป็นผู้มีเหตุผลนะครับและสุดท้ายก็คือวางตัวอย่างเหมาะสมนั่นเองการวางตัวอย่างเหมาะสมเนี่ยเอาเข้าจริงนะครับโกฏัญญะเนี่ยอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะมากกว่าพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำนะครับ ใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนที่ไปทำนายพุทธลักษณะใช่ไหมครับก็เป็นพราหมณ์แล้วนะฮะอันนั้นเนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุมากกว่าพระพุทธเจ้านะครับแต่ก็ยังวางตัวเป็นสาวกที่ดีได้นะครับโดยที่ไม่ได้ รู้สึกหรือว่าดูแล้วมันผิดแผกแปลกไปนะครับก็ยังให้เกียรติพระพุทธองค์เสมอนะครับฉะนั้นเนี่ยการวางตัวก็เป็นเรื่องสำคัญนะอีกคนหนึ่งครับเป็นพุทธสาวิกานะครับอันนี้เป็นภิกษุณีนะครับก็คือพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีนะครับตรงท้ายที่เถรีก็คือเป็นภิกษุณีนั่นเองนะครับ พระมหาประชาบดีโคตมีเถรีเนี่ยเป็นใครนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยเป็นน้าของพระพุทธเจ้าครับเป็นน้าของเจ้าชายสิทธัตถะนะครับเพราะอะไรครับเพราะตามพุทธประวัติเนี่ยนะครับพระนางสิริมหามายาเนี่ยนะครับหลังจากคลอดเจ้าชายสิทธัตถะได้เจ็ดวันก็ สวรรคตใช่ไหมครับเป็นดาวดึงส์ฉะนั้นเนี่ยคนนี้แหละที่เป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเป็นเหมือนแม่คนที่สองด้วยซ้ำนะครับแต่พอเวลาออกบวชไปแล้วนะครับปรากฏว่า พระนางมหาประชาบดีโคตมีเนี่ยนะครับพยายามมากที่จะขอบวชในพุทธศาสนาให้ได้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่อนุญาตนะครับเหตุผลก็เพราะความเป็นหญิงนั่นแหละครับความเป็นหญิงเนี่ยฟังดีๆก่อนนะความเป็นหญิงเนี่ยไม่ได้แบบพระพุทธเจ้าไม่ได้เหยียดเพศนะครับหรือจำกัดผู้หญิงนะครับเพราะทรงเข้าใจว่าผู้หญิงก็สามารถบรรลุธรรมได้แต่ว่าในสมัยพุทธกาลนะครับ มันมันยังไม่สะดวกเท่านี้เนาะต้องเข้าใจก่อนว่าผู้หญิงเนี่ยมีมีเรื่องที่จุกจิกทางด้านกายภาพมากกว่าผู้ชายเช่นเรื่องของประจำเดือนนะครับเรื่องของความอดทนที่อาจจะไม่เหมาะสมกับการธุดงค์ไปต่างๆนานาก็ทรงเป็นห่วงเรื่องนี้นะแต่สุดท้ายแล้วนะครับด้วยความตั้งใจมั่นนะครับของพระนางพร้อมด้วยหญิงสักยะอีกจำนวนมากนะครับก็ปลงผมครับคือโกนหัวเลยบังคับเลยแหละปลงผมใส่จีวรมาเลยนะครับขอบวชอีกครั้งนะครับพระเจ้าก็เลยเลี่ยงไม่ได้ก็เลยบอกว่าถ้ารับแปดข้อนี้ได้ที่เรียกว่าครุธรรมแปดประการเนี่ยนะครับจะให้อุปสมบทครุแปลว่าหนักธรรมก็คือการปฏิบัติแปดประการที่หนักมากๆนะครับถ้ารับได้จะบวชให้นะครับพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีและพรรคพวกนะครับที่ตามมาก็บอกรับได้ ก็เลยบวชอ่าทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราลองนึกภาพจิตใจนะว่าในสมัยก่อนนะครับแปดธรรมแปดประการที่หนักมากๆเนี่ยที่เกี่ยวกับภิกษุณีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ หนึ่งเลยเขาบอกว่าภิกษุณีเนี่ยแม้บวชได้ร้อยพรรษานะครับก็ต้องกราบพระสงฆ์ครับฉะนั้นเนี่ยแม้คุณจะบวชมาก่อนแต่ถ้าเกิดคุณเจอพระภิกษุสงฆ์นะครับคุณต้องกราบภิกษุโอ้ ยากนะคิดดูซิบวชมาก่อนแต่ต้องกราบพระบวชใหม่แม้แต่เพียงวันเดียวโอ้หนักนะอันที่สองครับ จำพรรษาในที่ที่ไม่มีภิกษุไม่ได้ต้องมีภิกษุอยู่ด้วยเสมอพูดง่ายๆคือว่า ถ้าข้อสองเนี่ยข้อหนึ่งบอกว่าต้องกราบภิกษุใช่ไหมวิธีการแก้แก้ง่ายครับก็ไปธุดงค์แล้วไม่ต้องมีภิกษุไง ไม่ได้ครับข้อสองบอกไม่ได้ต้องมีภิกษุอยู่ด้วยเสมอฉะนั้นยังไงก็ต้องกราบภิกษุครับข้อสาม ไม่สามารถว่ากล่าวภิกษุได้ ถึงรู้ทั้งรู้ว่าพระองค์นั้นเนี่ยอาจจะผิดมีพฤติกรรมที่ ไม่พึงประสงค์เนี่ยก็ว่าไม่ได้ครับ สี่อยู่จำพรรษาแล้วนะครับเวลาทำปวารณาก็คือการเอ่อเขาเรียกว่าอะไร feedback ว่าตัวเองทำดีไม่ดีเนี่ยนะต้องรับของภิกษุณีด้วยแล้วก็รับของพระสงฆ์ด้วยพูดง่ายก็คือต้องโดนพระสงฆ์ตำหนิด้วย โดนภิกษุณีที่เป็นคนแก่กว่าตำหนิด้วยอ่านี่โอ้เลี่ยงยากนะดูแบบดูไม่น่าบวชเลยเนอะสี่ข้อนี้นะครับข้อห้าครับบอกว่าภิกษุณีเนี่ยถ้าอุปสมบทเป็นต้นไปนะครับฟังโอวาทจากภิกษุได้อย่างเดียวสอนไม่ได้พูดง่ายๆคือภิกษุกับภิกษุณีเจอกันนะครับภิกษุณีเนี่ยแม้จะบวชนานกว่าบรรลุธรรมขั้นสูงกว่าก็ไม่สามารถให้โอวาทภิกษุได้ต้องมีภิกษุเท่านั้นที่ให้โอวาทได้เออหนักไหม หกนะครับภิกษุณีนะครับต้องทำอุโบสถกรรม แล้วก็มาฟังเขาเรียกว่าปลงอาบัติหรือว่าสวดมนต์นะครับจากภิกษุทุกครึ่งเดือนต้องมาคอยให้ภิกษุคอยดูแลอีกทุกทุกครึ่งเดือนด้วยนะข้อเจ็ดภิกษุณีต้องปลงอาบัติทั้งสองฝ่ายก็คือพูดง่ายๆปลงอาบัติคืออะไรปลงอาบัติคือเวลาที่เราทำผิดอะไรบางอย่างนะครับเราสามารถถ้าเป็นความผิดเล็กน้อยนะเราสามารถทำพิธีกรรมที่เรียกว่าปลงอาบัติได้ก็คือสำนึกผิดนั่นแหละแต่ต้องไปทั้งภิกษุณีด้วยไปทั้งภิกษุด้วยนะครับและสุดท้ายข้อแปดนะครับภิกษุณีจะบวชได้ต้องมีอายุสิบแปดปีแล้วก็ถือศีลหกนะครับก็คือถือศีลเหมือนพระเลยนะอย่างเคร่งครัดอย่างน้อยสองปีถึงจะอุปสมบทได้และต้องอุปสมบทจากพระสงฆ์ฝ่ายทั้งสองฝ่ายด้วยคือต้องมีฝ่ายชาย คือพระภิกษุเนี่ยบวชให้ด้วยแล้วก็ภิกษุณีบวชให้ด้วยแปดข้อครับหนักไหมฮะ รู้สึกว่าพอบวชแล้วรู้สึกต่ำเตี้ยกว่าบุรุษเยอะเลยถูกไหมเออ แต่สุดท้ายถ้าเราวัดแล้วว่าสุดท้ายแล้วเราจะบรรลุธรรมแล้วก็พ้นทุกข์ได้นะครับมันเป็นเรื่องที่จ่ายแล้วคุ้มนะครับฉะนั้นในสมัยพุทธกาลนะครับพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีนะครับและพระพวกก็ยอมรับครุธรรมแปดนี้แล้วก็บวชเป็นพระภิกษุณีในที่สุดนะครับและแน่นอนเป็นภิกษุณีรูปแรกนะครับธรรมะที่ได้รับการยกย่องนะครับพระมหาประชาบดีโคตมีเนี่ยเนื่องจากเป็นภิกษุณีรูปแรกนะครับก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นรัตตัญญูครับคือผู้รู้ราตรีนานนะครับมีประสบการณ์มากนั่นเองนะซึ่งการมีประสบการณ์มากเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่บวชเป็นรูปแรกนั่นเองนะครับอ่านอกจากนี้ยังมีคุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่างได้แก่อะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งนะครับเป็นผู้มีจิตใจแน่วแน่ใช่ไหมคิดดูซิ จะบวชให้ได้อะยังไงก็จะบวชอะไรที่หนักๆก็รับรับหมดเพื่อเห็นแก่ประโยชน์นะครับแน่วแน่มากนะครับเป็นเราสมัยนี้เราทำไหมเราอาจจะไม่ทำก็ได้เนาะเป็นคนอ่อนน้อมยิ่งนะครับทั้งๆที่รู้ว่า พระพุทธเจ้านะครับก็คือเด็กที่พระองค์ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมเป็นลูกของพี่สาวเนาะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเหมือนแม่คนหนึ่งเลยแหละแต่ก็ยังอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอ่าอันนี้น่าสนใจมากนะครับเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติของแม่ที่ดีนะครับก็คิดดูแล้วกันว่าสามารถเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าได้นะปฏิบัติแล้วก็เป็นมหาศาสดาเอกของโลกได้ถ้าเป็นถ้าไม่ใช่แม่ที่ดีก็ไม่รู้จะพูดยังไงละจริงไหมครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของสามเรื่องที่ ลองไปดูซิว่าจะเป็นแบบอย่างให้เราเราได้หรือเปล่านะครับลองคิดดูครับนักเรียนครับถ้ามีความรู้แต่ขาดประสบการณ์ผลต่างๆทำงานจะเป็นยังไงครับมีความรู้เต็มเลยจบใหม่เลยแต่ไม่เคยทำอะไรเลยนะ จะส่งผลการทำงานไหมส่งผลแน่นอนครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในการทำงานนะครับ ต้องใช้ประสบการณ์ด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยปริญญาหรือว่าใบประกาศที่เราเรียนจบมาก็เป็นความรู้ทางโลกนะความรู้ทางโลกที่เกิดจากการอ่านการเขียนนะแต่ยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติเลยพูดง่ายๆว่าคนที่เรียนหนังสือจบแต่ไม่มีประสบการณ์ก็ขาดภาวนามยปัญญาใช่ไหมครับคือปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติฉะนั้นการแก้ปัญหาอะไรก็จะมีปัญหาแน่นอนเนาะต่ออีกนิดนึงนะครับในยุคข่าวสารต่างๆส่งถึงกันรวดเร็วขนาดนี้นะครับนักเรียนคิดว่าผู้รับสารอย่างเราเนี่ยต้องมีลักษณะอย่างไรครับจึงจะไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวที่โกหกหลักๆเลยก็ต้องมีวิจารณญาณใช่ไหมครับฟังอะไรมาก็อย่าเพิ่งเชื่อนั่นนี่นู่นใช่ไหมครับต้องมีการคิดตามไปด้วยหลังจากการเชื่อใช่ไหมครับแน่นอนครับข้อนี้ก็คือตัวอย่างของลักษณะที่ดีที่เกิดขึ้นในพุทธกาลกับ อุบาสกและอุบาสิกานะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคนแรกเลยคือพระเขมาเถรีพระเขมาเถรีเป็นใครพระเขมาเถรีเป็นเจ้าหญิงครับของกษัตริย์เมืองสาคละนะครับแล้วก็มีสิริโฉมงดงามมากแหละแล้วก็สุดท้ายก็แต่งงานกับพระเจ้าพิมพิสารนะครับเป็นพระมเหสีนะครับการที่พระองค์มี สิริโฉมงดงามเนี่ยนะครับก็ทำให้ทรงลุ่มหลงกับสิริโฉมงดงามของตนเองนะครับทรงเข้าใจว่านั่นคือเรื่องที่ดีงามนะครับจนวันหนึ่งนะครับก็โดนอุบายหลอกให้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้านะหลอกให้ไปวัดนะเขาก็เดินอยู่ในวัดนั่นแหละเออแล้วพระพุทธองค์พอรู้ว่าพระเขมาเถรีมาแล้วก็มีกิเลสเรื่องนี้เรื่องความสวยงามเนี่ยนะครับก็เลยเทศออกไป ทีนี้จะทำยังไงให้พระเขมาเถรีมานั่งฟังเทศได้นะครับพระพุทธองค์ก็เลยทรงใช้อภินิหารนิมิตหญิงคนหนึ่งขึ้นมาซึ่งงามมากงามกว่าพระองค์อีกงามกว่าพระเขมาเถรีอีกอยู่ข้างๆพระพระพุทธเจ้านะแล้วคอยพัดให้ อ้าวพระเขมาเถรีเห็นดังนั้นก็อยากจะปรึกษาเรื่องสกินแคร์นะครับเรื่องเครื่องสำอางเรื่องโบท็อกนะโอ้ทำร้านไหนทำไมสวยจังเลยก็เดินเข้าไปฟังธรรมนะกะว่าพอเทศเสร็จจะถามหน่อยว่าไปทำร้านไหนมาเอออยากอยากได้ด้วยนะรองพื้นเบอร์อะไรเนี่ยอยากใช้จังอะไรเงี้ยนะครับนั่งฟังไปสักพักปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นนะครับที่พัดอยู่ก็ค่อยแก่ขึ้นเรื่อยๆ แก่ขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายเป็นคนแก่เหี่ยวก็ทรงตกใจเฮ้ยอะไรวะสุดท้ายก็กลายเป็นกองกระดูกกองไปกับพื้นก็คือตายนั่นเองนะครับตายตรงนั้นเลยนะพระเขมาเถรีเห็นก็ตกใจนะครับนั่นแหละครับ ก็เลยเข้าใจในหลักธรรมเลยว่าเฮ้ยร่างกายมันเป็นไตรลักษณ์นะคือมันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่เป็นอนัตตานะมันไม่ใช่ของเรามันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเป็นทุกข์ก็เลยเห็นธรรมตอนนั้นเลยครับก็สุดท้ายก็เลยขอบวชนะครับบวชจากปาฏิหาริย์ของของการฟังเทศที่เห็นนั่นเองนะครับเสร็จแล้วพอบวชเสร็จแล้วนะครับก็ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วก็บรรลุอรหันต์ในที่สุดนะครับอ่าฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าเฮ้ย บางครั้งพระพุทธเจ้าก็มีนโยบายใช้อภินิหารนะเราเลือกคนนะว่าแบบเฮ้ยจะสอนคนนี้เขา เขาอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะก็สอนเรื่องนั้นใช่ไหมครับอันนี้น่าสนใจมากพระเขมาเถรีถูกยกย่องว่าเป็นคนมีปัญญามากครับมีปัญญามากคืออะไรสังเกตไหมครับว่าแค่เห็นภาพ ภาพจำลองเนาะเออก็ระลึกทำฟังทำอะไรแป๊บเดียวก็เข้าใจละแสดงว่ามีปัญญามากนะครับคุณธรรมที่ควรมีเป็นแบบอย่างนะครับก็ได้แก่ความมีปัญญามากแน่นอนความมีปัญญามากก็เกิดจากการศึกษาเรียนรู้ใช่ไหมครับความมีสติความตั้งใจต่างๆนะครับเป็นคนมีเหตุผลอ่าถ้ามีปัญญากับเหตุผลต้องมาคู่กันอยู่แล้วแล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบครับคือฉลาดนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ควรนำมาปฏิบัตินะครับไปฝึกปฏิบัติกันดูนะครับจะได้เข้าใจอะไรง่ายๆกันหน่อยนะฮะคนสุดท้ายนะครับในสมัยพุทธกาลก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับเป็นกษัตริย์ครับเมืองสาวัตถีแคว้นโกศลนะครับ ปกติเนี่ยพระองค์นะครับทรงนับถือพวกนิครันนะครับนิครันนะครับก็คือพวกที่เป็นลัทธิบูชายัญนะเป็นพราหมณ์เผ่าหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็ ทรงเห็นจริยวัตรของพระพุทธเจ้าแล้วก็เฮ้ยชอบนะครับก็เลยศึกษาธรรมะอย่างนั้นเลยนะครับก็เลยเป็นพุทธอ่าเขาเรียกว่าอะไรพุทธสาวกมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับอ่าแต่ในเริ่มต้นเนี่ยก็ยังไม่ปลงใจเชื่อพระพุทธเจ้าสักทีเดียวนะครับแต่ก็เที่ยวหาศาสดาต่างๆเนี่ยมากมายหลายคนมากเพื่อจะศึกษาในเรื่องที่หลากหลายต่างกันไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับปลงใจเชื่อในศาสนาพุทธเพราะอะไรลองดูประโยคนี้ครับประโยคนี้นะครับเขาบอกว่าของสี่อย่างที่ไม่ควรดูถูกว่าเล็กน้อยได้แก่หนึ่ง อย่าดูถูกกษัตริย์ที่เยาว์วัยสองอย่าดูถูกงูที่ว่าตัวเล็กสามอย่าดูถูกเปลวไฟกองน้อยๆสี่อย่าดูถูกภิกษุที่ยังหนุ่มครับจากความข้างต้นนักเรียนได้ฟังแล้วนักเรียนคิดว่ายังไงครับเราลองนึกภาพนะครับสี่คำนี้ มาจากคำถามมาจากคำถามที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยถามพุทธเจ้าว่า สมณะ ตั้งแต่มีศาสดามาเนี่ยในสมัยเนี้ยในแผ่นดินเนี้ย เราอะซึ่งเป็นพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยไปถามทุกคนเลยไม่มีใครกล้าพูดว่าบรรลุ สัมมาสัมโพธิญาณเหมือนเหมือนคุณน่ะเหมือนคุณน่ะไม่มีเลยเออ ซึ่งในบรรดาอาจารย์ทั้งหมดที่มีอ่ะ คุณน่ะอายุน้อยสุด เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าคุณเนี่ยบรรลุจริงๆเออพระพุทธเจ้าก็เลยตอบออกมาเป็นสี่ประโยคนี้ครับอ่านักเรียนคิดว่ายังไง นะครับประโยคนี้ท่านบอกว่าหนึ่งอย่าดูถูกกษัตริย์ว่าเยาว์วัยเพราะอะไรครับกษัตริย์แม้จะเด็กแต่กษัตริย์ก็คือกษัตริย์ครับสามารถถ้ามีอารมณ์โมโหหรือว่าไม่พอใจอะไรสามารถฆ่าใครก็ได้จริงไหมฮะสามารถเอาคนเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยไปทำสงครามกับอีกเมืองหนึ่งก็ได้ฉะนั้นกษัตริย์เนี่ยก็คือกษัตริย์ครับจะเด็กจะเล็กก็คือกษัตริย์อย่าประมาทอย่าดูถูกว่าเป็นเด็กนะครับสองงูตัวเล็กงูก็คืองูครับถ้ามีพิษฉกก็ตายครับแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญใช่ไหมครับเปลวไฟกองน้อยๆเห็นแล้วมันไม่ค่อยไม่รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรกองเล็กนิดเดียวแต่ถ้ามันโดนใบไม้โดนเชื้อเพลิงที่ดีมันก็กลายเป็นกองใหญ่ได้ใช่ไหมครับเหมือนเรื่องเล็กๆอ่ะ ไปเรื่อยๆเล็กๆเล็กๆไปเรื่อยๆอ่ะสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ภิกษุที่ยังหนุ่มความหนุ่มไม่ใช่เหตุผลว่าเขาจะไม่รู้นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือว่าเราอาจจะเป็นเด็กหรืออาจจะเป็นคนหนุ่มนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราศึกษามาตรงๆเนี่ยนะครับเราเรียนจบอย่างดีเนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีปัญญาแก้ปัญหาเรื่องนี้เรื่องนั้นได้มากกว่าคนที่แก่กว่าก็ได้นะครับฉะนั้นสี่ข้อนี้ไม่ควรดูถูกนะครับพอได้ฟังดังนั้นแล้วก็โอ้ซาบซึ้งนะครับแล้วก็ถวายตัวเป็น พุทธสาวกในที่สุดนะครับอ่ะทีนี้เราลองมาดูคุณธรรมบ้างนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเป็นผู้ชอบรับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะครับอันนั้นเนี่ย อันนี้เป็นข้อดีเนาะการรับฟังความคิดเห็นคนอื่นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ นำข้อคิดเห็นต่างๆเนี่ยมาแก้ปัญหาได้ดีที่สุดนะนะครับตัวอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่ะครั้งหนึ่งนะครับเคยจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะครับโดยการจับทาสชายหญิงจำนวนมากนะครับแล้วก็สัตว์ด้วยเพื่อบูชายัญนะครับแต่พระนางมาริกาก็ทูลทัดทานไว้นะครับแล้วก็ทรงรับฟังเหตุผลของพระนางนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงสมัยก่อนนะผู้หญิงสมัยก่อนก็จะแบบก็ถ้าพูดตรงๆก็อาจจะดูไม่สมเหตุสมผลนักในการมาตักเตือนผู้ชายที่เป็น คนที่ใหญ่กว่าอย่างสามีอะไรเงี้ยคงไม่ไม่อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ก็ทรงรับฟังนะครับแล้วก็ไปทำทานอย่างอื่นแทนเช่นตั้งโรงทานถวายกุศลนะครับถวายภัตตาหารนะครับฟังเทศน์ฟังธรรมแทนนะครับอันนี้ก็แสดงถึงการยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นซึ่งเอาเข้าจริงนะครับการพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยนะครับเป็นกษัตริย์ไม่จำเป็นต้องฟังใครก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ก็นี่คือข้อดีเนาะก็จะแก้ปัญหาได้ถูกมากยิ่งขึ้นถ้าเรารับฟังคนอื่นนะครับอันที่สองคบบัณฑิตครับพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยนะครับชีวิตชีวิตของพระองค์เนี่ยทรงคบแต่เพื่อนดีๆนะครับทรงหา ทรงหา อาจารย์หาคนที่มีความรู้มาคอยให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้อยู่เสมอๆนะครับอันนั้นเนี่ยกล่าวได้เลยนะครับว่าการที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยนะครับทรงประสบความสำเร็จเนี่ยก็อาจจะเนื่องมาจากการรู้จักคบคนดีๆแล้วก็รับฟังความคิดเห็นคนอื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับลองคิดดูแค่ ถ้าเราจะนำคำสอนของศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตในประจำวันทั่วๆไปของเราเนี่ยได้หรือเปล่าครับ ได้ไหมอย่างไรครับเออเอามาใช้ยังไง ต้องทำความเข้าใจนะครับว่า พระธรรมเนี่ยมันเป็นคำบาลีเนาะแปลมาแล้วก็แบบอยู่นานตั้ง สองพัน กว่าปีแล้วเนี่ยนะฮะ จะเอามาใช้อาจจะลำบากนิดนึงเนาะต้องใช้การปรับตัวอะไรเยอะแยะมากมายเลยคำถามคือเราจะมาใช้ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ตอบครับแต่คำถามคือแต่แน่นอนนักเรียนเดาถูกอยู่แล้วล่ะว่าใช้ได้แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าใช้ได้เนี่ยดูจากอะไรดูจากคนที่ใช้แล้วประสบความสำเร็จสิครับใช่ไหมครับคนแรกเลยคือสัญญาธรรมศักดิ์ครับเป็นศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับคนนี้มีเขาเรียกว่าอะไรมีคุณูปการด้านกฎหมายนะครับด้านการปกครองแล้วก็ด้านศาสนาคนนี้เป็นอะไรบ้างหนึ่งเป็นนักกฎหมายนะครับเป็นผู้พิพากษานะครับแล้วก็เป็นอธิการบดีมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับด้านการเมืองการปกครองเคยเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับในประเทศเกิดวิกฤตการณ์นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงมอบหมายท่านไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับด้านศาสนานะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่ก่อตั้งพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับเป็นประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนะครับแล้วก็เป็นยาวนานถึงสิบสี่ปีด้วยกันนะครับ ใช้หลักธรรมในการบำเพ็ญตัวเองนะครับในการปฏิบัติจนเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นผู้นำองค์กรศาสนาของโลกด้วยนะครับ คุณธรรมคืออะไรครับขยันหมั่นเพียรครับอันนี้ท่านไม่ได้เกิดจากครอบครัวที่ร่ำรวยนะครับท่านก็ขยันหมั่นเพียรของตัวเองมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ใช้หลักธรรมนะครับในการปฏิบัติงานนะครับจนเป็นที่ยอมรับนะครับให้แก้ปัญหาบ้านเมืองต่างๆมานามากมายนะครับฉะนั้นนี่ก็คือตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับคือคนขยันแล้วก็มีคุณธรรมนั่นเองนะครับบุคคลที่สองครับก็คือหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลนะครับอันนี้เป็นธิดานะครับของพระสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงเดชราชานุภาพนะครับแล้วก็ ความสำคัญก็คือว่าทรงเป็นผู้ที่มีการศึกษาความรู้นะครับแล้วก็ทรง นิพนธ์หนังสือนะครับก็คือศาสนคุณนะอันนี้เป็นหนังสือศาสนาพุทธสำหรับเด็กนะไว้ให้เด็กอ่านนะครับในสมัยก่อนนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังเป็นคนที่นิพนธ์หนังสือเกี่ยวกับมารยาทไทยใช่ไหมฮะเพราะว่าก็แน่นอนนะครับก็เป็นคนที่อยู่ในรั้วในวังนะครับก็ต้องเข้าใจเรื่องมารยาทเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่แตกฉานเรื่องศาสนาพุทธนะครับคอยบรรยายเกี่ยวกับศาสนาพุทธทั้งทางทีวีทางวิทยุนะครับแล้วก็ทางองค์กรต่างๆนะครับเป็นที่ปรึกษาชุมนุมพระพุทธศาสนาของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์นะครับพูดง่ายๆคือว่าถ้าฆราวาสอยากตั้งชุมนุมพุทธนะครับท่านก็พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ นอกจากนี้ยังร่วมก่อตั้งองค์กรพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกองค์กรเมื่อกี้แหละนะครับแล้วก็เป็นประธานถึงยี่สิบเอ็ดปีด้วยกันนะครับก็สังเกตว่าแม้จะเป็นผู้หญิงนะครับก็มีความเข้าใจธรรมะนะครับแล้วก็เป็นประธานองค์กรระดับโลกนะตั้งยี่สิบเอ็ดปีเลยนะครับหาทำได้ยากมากคุณธรรมก็จะคล้ายๆกันก็คือใฝ่เรียนรู้นะครับเพราะต้องยอมรับเลยว่าท่านเนี่ยนะครับติดตามพระราชบิดาติดตามพระบิดานะครับไปทำงานต่างๆนานามากมายนะครับฉะนั้นเนี่ยการศึกษาก็แน่นอนนะครับเรียนรู้จากพ่อโดยรู้จากการทำงานด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังเอาใจใส่พระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะครับ เขียนหนังสือนะครับเป็นที่ปรึกษานั่นนี่นู่นเยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นนี่ก็คือคุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่างนะครับถ้าเราตั้งใจแล้วเราเอาใจใส่กับมันจริงๆความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลจริงไหมครับจริงหรือไม่ครับเรียนมากี่คนละหกคนแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนนะเอาหกคนนี้เอาหกคนนี้นะครับเอาหลักธรรมมาปฏิบัติเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า คำตอบคือจริงแน่นอนแต่คำถามต่อมามีอยู่ว่า มีทางอื่นอีกไหมเออเราลองนึกภาพนะถ้าที่บ้านเรามีน้องนะเราเข้าใจแล้วเราอยากสอนน้องเราแล้วน้องเราอยู่อนุบาลเนี่ยเราไปนั่งพูดอย่างเงี้ยน้องจะเข้าใจไหมก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยคนเรานะครับมี มีวัยที่ต่างกันมีประสบการณ์การรับรู้ที่ต่างกันการสอนเรื่องเดียวกันเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีที่แตกต่างกันด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย เหมือนกันครับในการสอนอะไรหรือการเข้าใจอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมาจากการดูข่าวดูโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้หรือถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับสิ่งที่ชอบที่สุดคืออะไรครับนิทานครับดังนั้นนิทานที่เรากำลังจะพูดวันนี้เราเรียกว่าชาดกครับอ่าก็คือนิทานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานั่นเองแต่เป็นนิทานจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองดูกันนะชาดกคืออะไรนะครับชาดกคือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าครับเมื่อครั้งเป็นอดีตนะครับอย่างที่บอกนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้แบบเกิดมาแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะต้องคอยสะสมบุญบารมีมามากมายนะครับมากกว่าห้าร้อยชาตินะครับแล้วก็มีสิบชาติที่ที่หนักๆก็คือเรียกว่าทศบารมีนะครับก็จะอยู่ในธรรมะที่เกี่ยวกับทศพิธราชธรรมนะครับไปลองศึกษาดูเนาะนะครับซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาสอนเรื่องต่างๆนะครับมักจะเอาประวัติของพระองค์นะครับในสมัยที่เกิดเป็น สิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับมาคอยสอนแล้วก็เทียบเคียงให้สาลูกศิษย์นะครับแล้วก็สาวกเนี่ยคอยฟังอยู่เสมอนะครับอันนั้นชาดกเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่เหมาะกับเด็กที่มีอายุน้อยหน่อยแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบ เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ทำคุณงามความดีต่อไปด้วยนะครับอันนั้นชาดกที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้มีสองเรื่องครับเรื่องแรกเรื่องนันทิวิสารชาดกเป็นเรื่องของโคครับนันทิวิสารชาดกเนี่ยเป็นชาดกที่พูดถึงเรื่องของคำพูดครับเขาบอกว่ามี ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับแกเลี้ยงโคไว้แล้วโคเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละในอดีตชาติเนี่ยโคก็อยากจะสนองคุณนะโดยการที่จะไปลากเกวียนให้กับให้กับลากเกวียนให้กับคุณลุงคนนี้แข่งกับเศรษฐีนะถ้าลากเกวียนชนะเนี่ยก็จะได้เงินมากมายเลยใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยแกก็เจอคนเยอะๆแกก็เลยรู้สึกประหม่าแกก็เลยพูดกับโค ด้วยคำที่ไม่สุภาพพอพูดกับโคด้วยคำที่ไม่สุภาพโคก็เลยไม่ยอมลากรถนะครับแกก็เลยเสียทรัพย์ไปเลยในขณะเดียวกันก็มาปรับความเข้าใจกับโคใหม่เนาะโคนันทิวิสารเนี่ยนะก็เลยไปท้าใหม่อีกรอบนึงทีนี้ก็พูดกับโคดีๆพูดเพราะๆโคก็ลาก ลากสิ่งของลากเลื่อนได้ตามใจนะครับฉะนั้นพอลากเลื่อนได้ตามใจก็ได้ทรัพย์สมบัติกลับมานะครับอันนั้นนิทานเรื่องนี้หรือว่าชาดกเรื่องนี้ก็เลยบอกเราว่าเฮ้ยการพูดเนี่ยมีผลนะยิ่งคุณพูดแย่ยิ่งคุณพูดไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับผลที่ตามมาจะเป็นผลร้ายเสมอนะครับหนักไปกว่านั้นก็คือว่าการพูดที่ไม่ดีเนี่ยนะครับการพูดที่ไม่เรียบร้อยหรือไม่อ่อนหวานหรือพูดคำหยาบเนี่ยนะครับไม่เป็นเป็นการแสดงความไม่เคารพต่ออีกบุคคลหนึ่งอ่ะแล้วจะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนมาให้นะครับอาจจะเป็นทางสู่ความเสื่อมเช่นอบายมุขหรือทำให้เราเสียทรัพย์ก็ได้อันนั้นนันทิวิสารชาดกคือชาดกที่ว่ากันว่าเรื่องที่เตือนใจให้เราเนี่ยพูดแต่เรื่องดีๆพูดเพราะๆพูดให้เหมาะสมนั่นเองนะครับเรื่องที่สองก็คือสุวรรณหังชาดกอันนี้เกิดขึ้นมาจากพระพุทธเจ้านะครับแกในอดีตชาติท่านเสียชีวิตไปแล้วก็ จะเห็นลูกเมียลำบากอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกเมียลำบากก็เลยไปเกิดเป็นหงส์ที่มีขนเป็นสีทองนะครับทุกวันหงส์ก็จะมาที่บ้านแล้วก็สลัดหงส์สลัดขนให้หนึ่งเส้นอ่าขนหงส์ก็จะเหมือนขนเป็ดขนไก่เนาะใหญ่ๆหน่อยนะสลัดขนให้หนึ่งเส้นแล้วก็อ่า ครอบครัวพราหมณ์นั้นนะครับก็จะเอาขนเนี่ยไปขายแล้วเอาเงินมาเลี้ยงดูชีวิตเนาะในครอบครัวแต่วันหนึ่งนะครับ ครอบครัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย หงมาวันละเส้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งหงไม่มาแล้วเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงหงทองนี้ไม่มาแล้วเราจะทำยังไงเราจะมีเงินอยู่ไหม แล้วถ้าเกิดขนมัน มันหายไปจะเป็นยังไงเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไม่มาบ้านเราแล้วเราก็ไม่มีตังค์ใช่ไหมยานนั้นเลยถ้าพรุ่งนี้หงมาเนี่ยนะครับจะจับหงไว้แล้วถอนขนให้หมด เพราะว่าเอาทีเดียวแล้วปล่อยหงไปถ้าหงตายก็ตายไปไม่เป็นไรแต่ได้ขนละมาจำนวนหนึ่งนะครับก็เลยดำเนินการตามนั้นครับพอหงสุวรรณหังมานะครับก็ลงมาจะสะบัดขนเหมือนเดิมก็โดนจับครับโดนจับเสร็จก็โดนครอบครัวนี้ครับถอนขนจนหมด ปรากฏว่าด้วยด้วยคติที่ความไม่สมัครใจของหงนะครับขนที่ถูกถอนออกไปครับก็เลยกลายเป็นขนหงธรรมดาคือกลายเป็นขนนกธรรมดาไม่มีขนไหนเป็นทองคำเลยครับแล้วพอ ครอบครัวพราหมณ์นะครับปล่อยหงส์ได้หงส์ก็กลายเป็นหงส์ทองเลยแล้วก็บินหนีไปแล้วไม่เคยกลับมาอีกเลยนะครับฉะนั้นชาดกเรื่องนี้สอนเรื่องของการรู้จักทดแทนบุญคุณครับแทนที่หงส์เนี่ยนะครับมาให้ขนทุกวันเนี่ยแทนที่จะตอบแทนบุญคุณเขากลับเอาความโลภมาบังตาแล้วก็ทำร้ายผู้มีพระคุณใช่ไหมครับการทำร้ายผู้มีพระคุณนี่พระคุณเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรื่องของสิ่งที่คิดว่าจะได้ก็กลายเป็นไม่ได้นะครับผลดีก็กลายเป็นผลเสียนะครับแล้วหงส์ทองก็จากไปฉะนั้นสุภาษิตนี้นะครับก็คือโลภมากลาภหายก็จะตรงกับชาดกเรื่องนี้มากที่สุดนั่นเองนะครับก็จะเป็นเรื่องที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของความโลภนะว่าอย่าโลภมากนะครับแล้วก็ตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยนะครับชาดกสองเรื่องฟังจบแล้วก็จะสังเกตว่าพระพุทธเจ้าก็จะมีวิธีการนำเรื่องในอดีตนะครับหรือเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับพระองค์เองนะครับเกี่ยวกับชาดกเนี่ยมาอธิบายให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็อธิบายให้เห็นถึงเรื่องของการปฏิบัติตนที่ดีมากขึ้นกับสาวกของพระองค์นั่นเองนะครับลองทำดูครับนิทานสอนใจครับฟังชาดกจบแล้ว ฟังประวัติ พุทธสาวกพุทธสาวิกาจบแล้วตั้งหกคนเนี่ยหลักธรรมเยอะแยะมากมายช่วยสร้างอินโฟกราฟิกหรือคลิปวิดีโอหรือนวัตกรรมใดๆก็ตามนะครับเป็นนิทานลงได้ไหมอย่างที่บอกครับเรียนธรรมะแล้วจะเก็บไว้คนเดียวนะครับธรรมะเป็นสิ่งที่ควรจะเผยแพร่นะครับลงในสื่อโซเชียลต่างๆว่าจะเป็น YouTube Twitter Instagram Facebook หรือว่าที่ฮิตมากในตอนนี้คือ TikTok นะครับไปลองดูนะครับรู้อะไรแล้วช่วยเผยแผ่ต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรื่องพุทธสาวกสาวิกาก็หวังว่าจะได้หลักธรรมไปปฏิบัตินะครับแล้วก็ได้ข้อคิดต่างๆมากมายจากชาดกนะครับไปลองปรับในชีวิตประจำวันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ